โทรอันจักเนี่ยอันตัวอันขอโทรอะไรใช่นะอะไรอีไซโทรบ้านชื่อว่าเราตัวเอียงอำรอเอ็มสายนะแต่เจียงสมัยค่ะ
บ่อยู่บ้านเนาะอันนี้หลังนี้ ไฟไต่หน้าบ้าน เรือบุ้งประมาณ ส่วนหนึ่ง กับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีชาวบ้าน อ่ามื้อนี้สิพาพี่น้องมาเที่ยวชมบ้าน อ่าที่ส่วนมากจะไปทำงานอยู่ไทยเนาะคือหมู่บ้านปูตุ้ย ก็สิพาพี่น้องลง ไป เที่ยวชมบรรยากาศภายในหมู่บ้าน หมู่บ้านนี้ส่วนส่วนมากหรือว่าส่วนหลายนี่จะไป อ่าทำงานอยู่ไทย อ่าหลังจาก อ่ากลับมาบ้านจากมามาเฮ็ดหอเฮ็ดเรือนมามาสร้างบ้านสร้างเรือน อ่าส่วนหลายนี่จะเป็นเรือนหลังใหญ่ ไปทำงานอยู่ไทยเนาะไปเฮ็ด อ่าข้ามไป อ่าแบบมีเอกสาร ส่วนหลายจะเป็นประเภทกรีดยาง อ่ากลับมาแล้วมาเฮ็ดเรือน โอ้มีเรือนเอ่อมีเรือนถาวรหลาย อ๋อ
ออกกำลังกายวะ
เออไปยัง อ้าโธ่
เราเรียกเรียกเรียนอมตัวละนั่นมันชอบชิคนี่คิดชุดมาหัวว่าเด็กชายหรอ ไอ้ของเธอชิคนี่ขัดลัวนะเป็นคุณจะหอน
ยังจ้อง กะหมู่
เกลือเป็ดเกลือไก่นี่นะ
เออเป็นลายเนาะ ยังไม่จ้อง
ใช่
ขี้ใช้
ว่าว่าปล่อยใช้ปล่อยม่วงนี่ไปไทย
เออ เออ
บวย
ก็เบิ้ง
เป็น ไข่เป็นวันน้ำ
ลูกไปอยากเบิ้งใช่ไปอยากเบิ้งพ่อมันบอกกับม่วงนี่ไปเบิ้ง
โอ้เมื่อเมื่อกี้นี่บ่เป็นลูกแล้วบ่เนาะขี่รถจักรขึ้นไปเทิงน่ะ รถจักรสีแดงน่ะเห็นบ่ ลูกชายนะแม่นน่ะ
เดี๋ยวกันบ่วัน แม่นเออบ่วันขึ้นไปเทิงเอาไปมาลบลบไปเอามันนี่
เออแม่นๆเห็นเห็น
อีไซบ่
ว่าในตั้งบ้านตัวไทย
อีโทอันจักเนี่ยอันตัวอันขอโทรอะไรใช่นะอะไรอีไซโทรบ้านชื่อว่าเราตัวเอียงอำรอเอ็มสายนะแต่เจียงสมัยขัดกินใน
มันเอาเข้าไปห้องหมอเนาะเอาเราไปห้องหมอแม่นบ่
รออยู่หมอหั่นกะอีไซบ่เบิ่งนะ
เออ
แต่ลูกเฮาก็อยู่หั่น แต่เขาอยู่ไทยนี่ก็หลายคนอยู่เฮือนมีแต่เฮาผู้เดียว
อืม
เนี่ยเฮาก็บอกให้ลูกเฮาก็เบิ่งแด่อันลูกพ่อหันก็เบิ่งแด่เขาเปลี่ยนกันเบิ่งเฮาว่า
โดย อืม
ขี้คร้านเบิ่งมันส่งมาเฮือน
โอ
นา
้
จับอะไรวัน
ทีอยู่อาทิตย์หนึ่งก็อย่ามันนะเฮาว่าเนี่ย
จับอะไรวันหลอกนี่
อืม
เวเขาเสียงไอ้ไล่ว่าเรมุดชิมุดอะเอียงใบนั่นชุดใบกำหนดของอันปะเนปะนั่นนี่เนาะกันเอโซระปัวตัวเขาเอตัวเอียงใบแม่เอเขาตัวไล่อะเรอีโซระเลาะปะเนปะนั่นนะ
เลาะหมู่บ้านก่อนเด้อจ้องเด้อทางเส้นนี้ก็สุดก็มีเนาะสุดกับอ่าน่าจะเป็นโรงหมอน้อยหรือว่าสุขศาลาอ่าบ้านภูตุยนี้จะมีสามบ้านมาอ่าใช้บริการอยู่ลุ่มบ้านเนาะพี่น้องอ่าบ่ไปหยังบ่บ่ไปหยังบ่มื้อนี้อ่าบ่รู้ความเนาะอ่าบ่รู้ภาษาลาวพี่น้องนำสะดวกเนาะนำสะดวกนำไล่มาอ่าต่อท่อมาแต่ห้วยพี่น้องมีแต่เรือนหลังใหญ่ๆพี่น้องบรรยากาศในยามเช้าทางไปนี้ก็จะเป็นอ่าไปเรือนเส้นทางไปเรือนผู้ใหญ่บ้านเรือนนายบ้านเนาะพี่น้องอันนี้บ่อยู่เนาะพี่น้องอ่าไปทำงานอยู่ไทยกรีดยางช่วงปีหน้ายางน่ะมาเฮ็ดเรือนสบายดีอ่ามีเรือนหลังงามเนาะเจียงแม่จ้องโอนแม่นเจียงมาเด้อ
นั่นเจียงเอิญนี่เจียงเอิญ
นี่บ่โอ้จักหน่อยก็เฮ็ดแล้วเนาะจักหน่อยก็เฮ็ดเรือนหลังใหญ่หลังวิลล่าโอ้มีแต่เรือนหลังใหญ่ๆบัดนี้ จะเป็นเรือนผู้ใหญ่บ้านพี่น้อง อ่าขายเครื่องเป็นน้ำพร้อม เป็นหมู่บ้านชนเผ่าไป
ใคร ใคร กันไอ้ตึกเจืองไปไปชุดเตอนี่เช่นเชื่อนี่นี่มันคำเพิ่นเหมือน
อ่าช่วงนี้ผู้ หนุ่มผู้น้อยผู้มีเหือมีแรงนี่ก็ไปเฮ็ด
และอันต้นเจืองนี่ตุน
เวียกอยู่ฝั่งไทย อ่าจะประมาณ ครึ่งบ้านเนาะพี่น้อง ครึ่งบ้านแหละเอ่อที่ไปทำงานอยู่ฝั่งนั้น เพื่อ หาเงินมาสร้างบ้านสร้างหอสร้างเรือน
และอันตึกเจืองอันเพชรตุน ไพ่ และอันตึกเจืองอันเพชรอ่ะ รถรถไล่ได้กันไหม
อ่าเมื่อกี้นี้ก็ได้ อ่าขออนุญาตนำผู้ใหญ่บ้าน อ่ามาขอรีวิวบรรยากาศอยู่ภายในบ้าน เพราะว่าบ้านบ้านนี่จะเป็นบ้าน ติดกับชายแดนพี่น้อง ติดกับชายแดนชายแดนอยู่ม่อๆพี่น้อง อ่าขึ้นไปหน่อยนึงหน่อยนึงก็ฮอดแล้ว ติดกับชายแดนเลย นี่จะเป็นครอบครัว อ่าเปียวพลอยเนาะพี่น้อง อ่า อยู่คนเดียว อันนั้นก็อยู่คนเดียว คนเดียว สองหลัง อ่าไปยังน้องสาว ฮะ อ่า บางคนก็บ่รู้ภาษาลาวเนาะ โอ้เลี้ยงเลี้ยงงัวไว้กองล่างเลยเนาะ เอางัวมามัดไว้กองล่างเลยก็เฮ็ดยกพื้นสูงไว้ อ่างัวควายจะ มามัดไว้กองล่างก็ได้พี่น้องเอาฟืนเอาไม้ไว้ ไปยังจ้อง
ไปยัง
บ่ไปยัง อ่าเรือนหลังงามพี่น้อง เรือนหลังใหญ่ๆงามๆ อ่า รายรับนี่ส่วนมากจะแม่น ได้มาแต่ไทยพี่น้อง ไปหาเงินอยู่ไทยกลับมาเฮ็ด บ้านเฮ็ดเรือน ช่วงเดือนสองเดือนสามนี้ อ่าช่วงปิดหน้ายางนี่เขากลับมาบ้าน มาปลูกเรือนไว้ อ่าหลังจากที่เปิดหน้ายาง กลับคืนไป เฮ็ดใหม่พี่น้องกลับคืนไปกรีดยางใหม่ โอ้เรือนหลังงาม โมเดิร์น บ่อยู่บ้านแล้วเนาะอันนี้หลังนี้เจ้าของบ่อยู่เฮ็ดหลังงามๆไว้นี่ ผ้าแส้อ้อมไว้ บ่อยู่แล้วนี่ บ่ไปยังบ่เอื้อยมื้อนี้ บ่ไปยังบ่
ทำมือเขาพักผ่อน
มีร่วง เออมื้อค่ำอ๋องานเด้เนาะได้ยินในบ้านประกาศมื้อเช้านี้ โอ้
แม่นรวมหมดบ้าน
แม่น รวมหมดบ้าน ว้า อ่าลูกสาวกำลังแต่งหน้า
ไปเฮ็ดเวียกรัฐอยู่ปอมผู้ตุ้ย
โอ้ไปเฮ็ดเวียก อยู่ภูตุ้ยอยู่ป้อมภูตุ้ย อืม โอ้มังมีเป็นลายเนาะ
ปีนี้ก็มีมาก
นี่ ต้นนั้นต้นนั้น เออเป็นลายอยู่ อ่าโธ่ ขยายลงลุ่มเนาะบ้านน่ะเนาะ
ฮอดนี่เห็นหมด
เฮ็ดลงลุ่มบ้านนะ
ให้
อืม อันนี้หนทางไปไร่ไปสวนเนาะ
ไป
ไปนำแมด โอ้ น้อง อ่าเขาขุดทางลงไป ขุดทางลงไป ให้อยู่กองบ้านเลย โอ้เรือนหลังใหญ่ เจ้าของเขาก็อยู่บ่นี่ อยู่บ่ นี่น่ะ อยู่เรือนครัว โอ้หลังใหญ่ จองจัง เรือนหลังใหญ่ เรือนหลังใหญ่ โอ้
แม่
เรือนแม่บ่
อืม
เรือนแม่อ้ายบ่
อืมอืม
อืมอืมอืม โอ้หลังนั้นก็หลังงามเลยพี่น้อง ดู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  ไปหาเงินอยู่ไทยพี่น้อง เฮ็ดเรือนหลังใหญ่ไว้มาบ้าน ดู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  โอ้นี่ก็แฮ่งใหญ่พี่น้อง มาปลูกเรือน หลังใหญ่ๆป่าไว้ อ่าคนบ่อยู่เด้พี่น้อง อ่าไป ทำงานอยู่ไทย โมเดิร์น หลังบักใหญ่ เจ้าของบ่อยู่ซ้ำ อันนี้ไฟไต่หน้าบ้าน เหลือบงประมาณส่วนหนึ่งกัน อ่าแบ่งเป็นสามส่วนนี่จะเหลือบงประมาณส่วนหนึ่งเนาะ อ่าเหลือแต่ อ่า ในห้องแม่เรือน ผู้เฒ่าผู้แก่ อยู่บ้าน แล้วจากนั้นมัน ไปทำงาน อยู่ไทย บางคนก็ได้เป็นเป็นแสนเป็นล้านเนาะพี่น้อง อ่ามา ปลูกหออยู่เรือนไว้ มาเฮ็ดหอเฮ็ดเรือนไว้ โอ้ เป็นบ้านที่ เลียบตามชายแดนติดกับชายแดนแต่ว่า เขาจะบ่ข้ามบ่ข้ามแบบ อ่าบ่มีใบเนาะข้าม ไปทางที่ อ่าด่านไปทางด่านเมืองเงิน ข้ามทางด่านเมืองเงิน